ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมการสัตว์ทหารบกนะครับเขารับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ 50 อัตราด้วยกัน ตำแหน่งที่เปิดรับเนี่ยนะครับตำแหน่งผู้บังคับสุนัขจำนวน 50 อัตราโดยผู้สมัครจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ 1. ผู้สมัครและบิดามารดาต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดแต่ถ้าบิดาเป็นนายทหารสัญญาบัตรหรือนายทหารประทวนซึ่งมีสัญชาติไทยโดยการเกิดแล้วมารดาจะมิใช่ผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิดก็ได้นะครับ 3. เป็นผู้เลื่อมใสในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข 3. เป็นทหารกองหนุนอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์และไม่เกิน 30 ปีบริบูรณ์ในวันสมัคร 4. มีสุขภาพจิตปกติไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการทุพพลภาพหรือมีโรคซึ่งไม่อาจรับราชการได้ 5. มีร่างกายเหมาะสมแก่การเป็นทหาร 6. ไม่มีรอยสักตามร่างกายที่เห็นเด่นชัด 7. ไม่เป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดี 8. ไม่เป็นผู้มีหนี้สินล้นพ้นตัวเป็นบุคคลล้มละลาย 9. ไม่เคยเป็นผู้ที่เคยให้ออกจากราชการเพราะมีความผิดหรือมลทินมัวหมอง 10. ไม่เป็นผู้ที่อยู่ในระหว่างพักราชการ 11. ไม่เป็นผู้ที่เคยต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาลในคดีอาญา 12. ผู้ที่มีประวัติคดีอาญาและไม่กรอกลงในใบสมัครเข้ารับราชการและไม่แจ้งข้อเท็จจริงตามความจริงเมื่อตรวจสอบพบภายหลังจะถือว่าผู้สมัครแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จต่อทางราชการดังนั้นจะสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาไม่รับบรรจุหรือยกเลิกเพิกถอนหรือระงับการบรรจุในภายหลัง 13. งดรับบรรจุบุคคลพลเรือนชายที่จะต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองประจำการในปีที่เปิดสอบ 14. งดรับบรรจุนายสิบกองหนุนที่มียศจ่าสิบตรีจ่าสิบเอก 15. สำหรับผู้ที่มีคุณวุฒิสูงกว่าที่กำหนดไว้หากสอบคัดเลือกได้แล้วจะใช้คุณวุฒิสูงกว่านั้นมาเรียกร้องสิทธิ์บรรจุตามคุณวุฒิที่ตนเองมีอยู่มิได้นะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง 1. สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนต้นหรือม.3 เทียบเท่า 2. มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับงานในตำแหน่ง 3. ไม่รังเกียจสุนัข การรับสมัครสอบ สมัครได้ในวันที่ 11 ถึง 15 มกราคม 64 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.และ 13 น.ถึง 16 น.ณ ศาสนสถานค่ายทีคายุตำบลธรรมศาลาอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ